สวัสดีค่ะ curator ลีฮายอนค่ะ ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ 10 ปีของอะโทมี่สำหรับฉัน ฉันจะนึกถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งของแม่เมื่อก่อนนานมาแล้วค่ะ อะโทมี่สกินแคร์ 6 System นั่นเองค่ะ ทำให้กลิ่นของสกินแคร์ 6 System นี้สำหรับฉันให้ความรู้สึกเหมือนกลิ่นของแม่เลยค่ะ สกินแคร์ 6 System ที่เต็มไปด้วยความทรงจำของฉันและประวัติศาสตร์ของอะโทมี่เพื่อคงคุณค่านี้ต่อไปอะโทมี่จึงได้อัปเกรดด้วยเทคโนโลยีและวัตถุดิบใหม่แล้วล่ะค่ะ ตันตันเซตที่จะดูแลความงามที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง สกินแคร์ซิสเต็ม The Fame นั่นเองค่ะ หลายคนคงได้ใช้กันไปแล้วนะคะ ทุกคนคงสัมผัสได้ถึงความสามารถทางเทคโนโลยีที่อัปเกรดของ Six System รุ่นเก่านะคะ อย่างแรกคือ The Fame ใช้ 4 เทคโนโลยีหลักของ Skincare Six System ค่ะ เทคโนโลยีแรกคือเทคโนโลยีการกลั่นบริสุทธิ์ คือการปรับสีสารด้วยการกำจัดสารออกไซด์ออกไป คัดเฉพาะสารประโยชน์เข้มข้น เทคโนโลยีที่ 2 เทคโนโลยีการสกัดสมุนไพรสดอะโทมี่ไม่ใช้สมุนไพรแห้ง แต่จะเก็บสมุนไพรสดวันต่อวันเพื่อนำมาสกัดค่ะ เทคโนโลยีที่ 3 เทคโนโลยีการหมักที่ใช้จุลินทรีย์เป็นเอนไซม์ในการหมัก เพื่อให้สารมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการใช้สารสกัดเห็ดถั่งเช่าสีทอง สารบ่มบิฟิด้าและซางฮวางถั่งเช่า สุดท้ายคือเทคโนโลยีนาโนแคปซูลที่จะทำให้สารบำรุงที่ได้จากวัตถุดิบและเทคโนโลยีดีๆ แบบนี้ ส่งต่อเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกค่ะ นอกจากใช้ 4 เทคโนโลยีหลักเดิมนี้แล้วอะโทมี่ก็ยังใช้เทคโนโลยีและวัตถุดิบใหม่ เพื่ออัปเกรดประสิทธิภาพสารบำรุงออกมาเป็น The Fame เซตนี้ค่ะ ฉันจะขอพูดถึง 3 วัตถุดิบใหม่ก่อนนะคะ อย่างแรกคือ สารที่มีความชุ่มชื้นอย่างยอดเยี่ยมอย่างแพนทีนอลนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบบังคับที่ต้องมีอยู่ในผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กก็คือแพนทีนอลนี่แหละค่ะ นอกจากปกป้องการเกิดผิวแห้งแล้ว ยังมีประสิทธิภาพในการเสริมความแข็งแรงให้กับกำแพงผิวและปลอบประโลมผิวอีกด้วยค่ะ ตัวที่ 2 คือกรดไฮยาลูโรนิก 5 ชนิดค่ะ แม้ว่าจะมีผลิตภัณฑ์ไฮยาลูโรนิกขายเยอะมากในท้องตลาด แต่ปกติเขาจะมีแค่ชนิดเดียว ต่อให้เยอะก็จะมีกรดไฮยาลูโรนิกแค่ 3 ชนิดเท่านั้นค่ะ แต่ใน The Fame มีทุกโมเลกุลเลยค่ะ ตั้งแต่ขนาดเล็กมาก เล็กปานกลางใหญ่และใหญ่ที่สุดอะโทมี่ใช้ไฮยาลูโรนิกหลากขนาดโมเลกุลผสมกัน จึงทำให้เติมเต็มความชุ่มชื้นได้อย่างทั่วถึง ตั้งแต่ผิวชั้นในที่ลึกที่สุดจนถึงกำแพงผิวด้านนอกเลยค่ะ วัตถุดิบตัวที่ 3 เป็นสารที่ทำให้ผิวสามารถเพิ่มความแข็งแรงได้ด้วยตัวเอง เซรามายตัวนี้นั่นเองค่ะ ช่วยป้องกันการระเหยของความชุ่มชื้น และปกป้องกำแพงผิวจากการถูกทำร้ายจากปัจจัยภายนอก เป็นสารที่จะช่วยสร้างชั้นผิวให้แข็งแรงค่ะ และยังผ่านมาตรฐานที่เข้มงวดมาจากยุโรป การรับรองจากสถาบันวิจัยด้านผิวหนังประเทศเยอรมนี ที่ชื่อว่าเดอร์มาเทส ซึ่ง The Fame ได้ระดับยอดเยี่ยมเลยล่ะค่ะ จริงๆ เรื่องที่จะอวดมีเยอะมากๆ นี่ยังไม่ได้พูดเรื่องดีไซน์เลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูทีละชิ้นเลยนะคะ อย่างแรก ถ้าเราดูด้านหลังกล่องตรงนี้ จะเห็นว่าเขาเขียนส่วนประกอบทั้งหมดโดยละเอียดอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่คือความมั่นใจในส่วนประกอบที่ใช้ค่ะ เมื่อเปิดกล่องมาจะมีโทนเนอร์ essence eye cream nutrition cream และโลชั่นค่ะ แล้วขวดก็จะเป็นรูปทรงที่จับง่ายกว่าแบบทรงกลม ดีไซน์ก็ดูหรูหรา ดีไซน์เป็นรูปแบบเสาสามเหลี่ยมค่ะ และดีไซน์ของฝานั้นก็เป็นดีไซน์เดียวกันกับเซต Absolute ค่ะ เดี๋ยวฉันจะโชว์โทนเนอร์ให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าสารมีลักษณะหนืดนิดหน่อย ก็เลยคิดว่าน่าจะหนักกว่าโทนเนอร์ชนิดน้ำแน่ๆค่ะ แต่กรดไฮยาลูโรนิก 5 ชนิดนั้น ส่งต่อความชุ่มชื้นในทันทีทำให้ผิวเหมือนกลืนน้ำอึกเอื้อกเข้าไปเลยล่ะค่ะทำให้ผิวสดชื่นและชุ่มชื้นให้ความรู้สึกฉ่ำน้ำสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ต่อไปเป็น eye cream ค่ะ ปกติ eye cream จะมีส่วนประกอบดีๆ อัดแน่น ราคาแพง แต่ปริมาณน้อยนิดเดียว แต่ชิ้นนี้ให้ถึง 40 มิลลิลิตรเลยล่ะค่ะ เพราะมีส่วนประกอบของ shea butter จึงให้ความชุ่มชื้นดีมาก ไม่จำเป็นต้องซื้อครีมทาคอเพิ่ม ใช้ตัวนี้นวดผิวบริเวณคอด้วยได้เลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเราอายุมากขึ้นหูก็จะยานลงมาใช่ไหมคะ ก็อย่าลืมเอาครีมส่วนที่เหลือบนฝ่ามือมานวดบริเวณติ่งหูด้วยนะคะ ต่อไปฉันจะโชว์ essence ให้ดูนะคะ การรวมกันของสารหมักบิฟิต้ากับกรดไฮยาลูโรนิก แม้ว่ามันจะซึมอย่างบางๆ แต่จะสัมผัสได้ถึงสารอาหารที่ได้รับอย่างเต็มที่เลยค่ะ ส่วนโลชั่นเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการรักษาสมดุลน้ำกับน้ำมันในผิวค่ะ เมื่อทาจะรู้สึกเหมือนมีชั้นความชุ่มชื้นบางๆเคลือบผิวค่ะ ไม่เหมือนกับโลชั่นทั่วไป แต่จะมีลักษณะเหมือนครีมมอยเจอไรเซอร์เนื้อบางเบา คนที่มีผิวมันใช้โลชั่นทาในทุกๆวันก็พอแล้วล่ะค่ะ สุดท้ายคือ nutrition cream ค่ะ คนที่มีผิวแห้ง หรือคนที่มีผิวขาดน้ำต้องชอบมากๆค่ะ เพราะให้ความรู้สึกชุ่มชื้นแบบฉ่ำๆและเนื้อเนียนมากค่ะ เนื่องจากมีความหนาแน่นสูง จึงสามารถส่งความชุ่มชื้นไปถึงผิวชั้นลึกได้เลยล่ะค่ะ และยังดูแลการสูญเสียน้ำของผิว และที่สำคัญคือไม่ทำให้สารอาหาร 4 ชนิดที่สะสมเป็นชั้นๆนี้ระเหยออกจากผิวได้ ซึ่งตัวนี้จะให้ความรู้สึกนุ่มลื่น เคลือบผิว ให้ผิวดูฉ่ำน้ำกว่าโลชั่นค่ะ แล้วก็มีไนอาซินาไมด์ที่มีคุณสมบัติ brightening ถึง 2% จึงมีคุณสมบัติปรับผิวให้กระจ่างใสได้ดีมากค่ะ ฉันได้โชว์ผลิตภัณฑ์ 5 ชิ้นนี้ไปทีละตัวแล้วนะคะ ทุกคนลองสำรวจสภาพผิวในแต่ละวันหรือแต่ละฤดู แล้วค่อยเพิ่มหรือลดปริมาณสกินแคร์ตามความเหมาะสมให้เข้ากับสภาพผิวก็จะดีมากค่ะ อะโทมี่ได้รับความรักจากสินค้า Absolute Quality Absolute Price ที่ใครก็ทำตามไม่ได้ ซึ่งเราเป็นต้นฉบับของคำว่าสินค้าคุ้มค่า สินค้าคุ้มค่าทางใจค่ะ อะโทมี่ส่งต่อสินค้าให้กับลูกค้า เท่ากับความรักที่ลูกค้าให้เรามาตลอด สิ่งนี้แทนคำขอบคุณที่ลูกค้ารักผลิตภัณฑ์หลักอย่าง อะโทมี่ 6 System อะโทมี่จึงพัฒนาอัปเกรดด้วยวัตถุดิบดีๆ เทคโนโลยีที่ดีแบบนี้ และยังจำหน่ายในราคาที่สมเหตุสมผลอีกค่ะ ผลงานชื่อดังที่จะข้ามเวลาจาก 10 ปี สู่การเป็น 100 ปี ให้ The Fame คงความงดงามและชื่อเสียงของคุณไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะคะ ฉัน curator ลีฮายอนค่ะ ขอบคุณค่ะ